เฮ้ยตะคริวกิน
นับนับนับ กระเป๋า
โอ้ยมึนลงมาหน้ามืดเลย
ดูจากสภาพคนนะคะ
เจ็บที่ขาค่ะ
โอ้ น้อยหนูเป็นเด็กมัธยม
อ๋อแสดงว่าเข้าใจผิดมาตลอด
อย่าบอกนะเจ้าไปลงเฟซนะ
เปล่าเก็บไว้
ไม่น่า
ก่อนเลยค่ะ แม่เหยียบเลยค่ะ
กี่คนแล้วน่ะไม่ได้นับเลย
ระบำม้า หลังมากเลยอ่ะไม่ไหวแล้วอ่ะ
มีถ่ายด้วยออนไลน์คนจัด
พี่เอกอยู่กระเป๋าของหนูด้วยต้องน้อง อีไม้อีไม้หนูไม้
ทรมานค่ะ ไม่ทุกคนนี่เยอะบ้างอ่ะ
เรียนตายแล้วมั้งไม่ได้ยินเสียงเลย
เออ
อัดได้ค่ะนั่งรถมา
แต่หน้าเป๊ะนะคะ
มากบอกเลย
หมดยังคะ เหลืออีกสองนะคะ
หมดแล้วค่ะ
<laughs> เยอะมากเลยค่ะไม่รู้กี่คนโอ้ดูทำหน้า
เห็บกินขาค่ะ
<laughs>